เอาวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้จะเป็น กระเพราเนื้อ นี่เนื้อเอี้ย นี่ พริก เอาลุยกันเลยไม่ต้องเสียเวลาแล้วครับ การที่เราทำกับข้าวเนี่ยคือไม่อยากซื้อกินเท่านั้นเองนะครับเพราะมันไม่อร่อย แล้วมันไม่คุ้มด้วย ผู้ช่วยเราไม่อยู่ครับวันนี้อยู่อยู่ ใส่น้ำนิดหน่อยครับ ตามด้วยเครื่องปรุงเลย ที่ทำนี่ทำกี่ดีนะครับไม่ได้ไปเรียนมาจากไหน เอาไอ้หนูมา ไม่ไม่ไม่มาช่วยกูวะวันนี้ อ่ะ โอเค ครับ ลืมเด็ดใบกะเพราแต่ว่าปลูกไว้อยู่ครับ ลงได้ละ แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับผม วันนี้อากาศฝนตกนะ อันนี้สายๆแล้วนะไม่ใช่ช่วงเช้าครับ แต่ว่ามีฝนตกเข้ามาเมื่อวานเลยตอนคืน นั่นคือผู้ช่วยเราครับผม พอใส่ใบกะเพราเสร็จแล้วก็จะเอาขึ้นเลยครับ อ่าโอเคขอบคุณครับ ไอ้หนูทำไมไม่ช่วยเลยวันนี้ หนูอยู่นี่นะครับ